ก็ขอ สวัสดี และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไพศาลนครอินดี้ นะครับในช่วงเช้าวันนี้ แงะเบ็ดเมื่อคืนนี้เลยครับ ที่ เชือกหายครับ เป็นไปได้ไหมครับพี่น้อง เบ็ดซื้อมานะครับไม่ใช่เบ็ดทำเองครับ ก็ อาจจะมีความรุนแรงนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ หมายต่อไป ไม่มีวี่แววเลย นะครับ ถ้าเบ็ดไม่ได้ ครับก็ต้องไปรอลุ้น ใส่นะครับ นะครับไม่ได้เลยครับพี่น้อง กู้มาสี่หลังแล้ว หลังต่อไปนะครับ หลังต่อไป หลังต่อไปก็ไร้วี่แววครับ ดูสิครับ ไร้วี่แววปลา นะครับ ครับ ไร้วี่แววปลานะครับ หมายต่อไปครับ จะเป็นลุ้น ใสที่ดักไว้ครับ ครับ มาลุ้นกันว่า จะเจอ ช็อตเด็ดหรือไม่ครับ มาลุ้นกันครับ ถ้าหมานก็ดีครับจะได้มี กับข้าวครับ เป็นจังได ก็ พอได้ครับ กับข้าว นับกับข้าว มีปลา ปลาขะแยงด้วยครับ ปลาขาวนี่ก็ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้น หมายต่อไปครับ โอเค ไปเอา เอ่อ ไปเอา ที่ดักปลามาใส่ก่อนครับ นะครับ ก็ พอได้ครับพอได้ค่าข้าวหน่อย ครับ พอได้ไปทอดกินช่วงเช้าครับ ใครมาตัดอะไรเนาะ อย่ามา ขโมยทำอะไรเด้อ ครับ โอเคครับ หมายนี้ครับ ก็ พอได้ กินบ้างครับ หมายต่อไปครับเก็บกู้ต่อ นะครับ หมายต่อไปครับ ไม่มีท่าทีว่าจะ ติดให้เลย ดูสิครับ ไม่มีท่าทีว่าจะติดให้เลย ไอแบบประเภทดึงอย่างนี้ ถ้า ไม่เป็นแมงดาก็ จะเป็นปู หมายต่อไปครับลุย หมายต่อไปครับ ช่วงนี้ ทางนี้ไม่ได้ใส่ป่าวะ หรือว่าตั้งแต่เมื่อคืนวะ ไม่ได้ใส่ครับ หมายต่อไปนะครับความหวังอยู่ที่ ใส่ ตรงนี้เลยครับว่า จะมีฟลุกบ้างหรือเปล่าครับ โอ้ย เหนื่อยใจ นะครับ มีแต่ปูครับ มีแต่ปู ครับ สงสัยจะได้ปล่อยนะครับเพราะว่า มันปลามันน้อย ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะต้อง ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้ครับหมาย ช่วงเช้า ปลาไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ